คันเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ จัดว่าเป็นรถตลาดที่คนนิยมกันมาก ยิ่งสาวๆ คิดจะออกรถคันแรก Swift เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นึกถึงอันดับต้นๆ คันนี้ปี 2013 ผ่อนแค่ 5,000 ไม่ถึงแสนด้วย ฟางจัดให้ในราคา 200,000 ไม่เกิน 300,000 ฟรีดาวน์ให้ด้วย ให้ประกันสูงสุด 2 ปี ฟรีจัดฟรีโอน เครดิตดีอนุมัติเร็ว อยู่ที่ไหนไกลๆ เราก็มีรถสไลด์ไปส่งนะ อยู่ใกล้ๆ เราก็ส่งเหมือนกัน ช่วงนี้ลูกค้าออนไลน์ทักกันเข้ามาเยอะมาก ไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้าน แต่อยากได้รถ เราดำเนินการให้ ได้รถไปใช้กันหลายคนแล้วด้วย มาดูตัวรถกันต่อ เป็นเก่งเล็ก แต่ให้มาถึง 5 ประตู ถึงท้ายไม่ได้ให้มากว้าง แต่ใครที่โดยสารมาแค่ 2 คนแล้ว อยากขนของแบบจุกๆ พับไปเลยจ้า กว้างขึ้นมาทันที คัดมาให้ดีๆแล้วค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,000 เท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท ชุดแต่งล้อแม็กมาเต็ม ภายในภายนอกสวยๆแบบนี้ ฟางรออยู่นะคะ ทักมาเลย พร้อมดันได้รถแน่นอน